โอเคทุกคนมากันต่อสำหรับไข่ของพาราไดซ์ทุกคนนะ วันนี้ก็จัดเรียงไว้สักเกือบสวยเลยทุกคนนะ โอเคไม่เสียเวลาเรามาเริ่มหาแรกเลย ใบแรกที่ต้องการคือเอ้ยไม่ใช่ใบแรกเลยใบที่ต้องการคือไข่ของอ่าเรียกว่าอะไรวะ นกฮูกเอ้ยไม่ใช่นกฮูกหมึกทุกคน octopus octopus มั้งนะ โอเค แต่มาดูซิว่ามันจะออกให้เราหรือเปล่าทุกคนนะ แต่ถ้าไม่ออกไม่เป็นไรหรอก เพราะเรามีเยอะ โอเค แต่มันก็เป็นอะไรที่ออกยากนะ แต่ตอนนี้คือนกกระจอกเทศ เอ้ยไม่ใช่นกกระจอกเทศ นกยูงนี่เต็มเลยกระเป๋าทุกคน โอ้โหนึกว่าเยอะจัด peacock อีกแล้ว โอ้โห damn มาเป็น อ๋อ ostrich อ่านถูกป่ะไม่รู้นะ แต่ไปเยอะมาก คาปิบาร่า โอเค ตัวนี้ดี เก็บไว้ครับผม ตัวนี้ดี เก็บไว้ เก็บไว้ เอาไว้ใช้ปั๊มเวลได้ทุกคน เอามาแทน อ่า นกฮูกนะครับ เอาล่ะ ใบสุดท้ายขอเป็นปลาหมึกเถอะพี่น้อง อื้อ เขาให้เป็น อ่า <laughs> โอ้ย ยังไม่กดเปิดทีนี่วะ นี่ ปาบเขาให้ แล้วว่าเกินเจ็ดสิบห้า โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง เอาละ ไข่ใบสุดท้ายทุกคน เราจะเปิดสิ่งที่เรียกว่าใบสุดท้ายเพื่อหา octopus และได้ก็คือ ออกทิส <laughs> ออกทริช ออกทริช อะไรสักอย่างไม่รู้ อ่านถูกปะไม่รู้นะ ออสทริช โอเค สรุปคลิปนี้เราก็เกลือเช่นเคยครับผม แหม ยับ